มองว่าเป็นเพื่อนได้เลยหรือแบบเอาเอาตรงตอนนั้นผมอ่านมันก็แอบวายเหมือนกัน จริง
<laughs> สวัสดีครับอ่ะก็พบกับพวกเราครับ
สวัสดีครับ
Freestyle Friday ครับผมก็แน่นอนนะครับจากเอ่อ
เย้
title ตัวเดียวออกมานี่คนฮือฮาเฮอกันมากเลยเท่านั้นที่ยังไม่เห็นเลยเลยนะ
ถูกต้อง เห็นแค่ key visual ของตัวละครหลัก
ครับ
แล้วก็เสียงพากย์ประโยคเดียวแค่นั้นเลย
ใช่ครับผมอ่านะครับก็แน่นอนนะครับว่าคุโจโจลินนั่นเองนะครับลูกสาวของโจทาโร่ก็คือตัวเอกเรียกว่าตัวเอกแล้วกันนะตัวเอกของภาคที่หกนั่นเองนะครับที่กำลังจะถูกประกาศแล้วว่าจะมาทำเป็นอนิเมะนะครับเสร็จแล้วอันนี้ในโลกของโซเชียลครับพี่ชาโม่ก็บอกว่าโอ้โหได้ข่าวว่ามันแตกออกมาเป็นสองสามเสียง
อืม ใช่ ต้อง ใช่ อืม ใช่ <laughs> ไม่แปลกสำหรับภาคที่หก อันนี้ต้องเกริ่นก่อนเรายังยังไม่เข้าในจุดนั้นเซียน
ยังไง เออ
ก่อนอื่นเราต้องบอกว่า เฮ้ย โจโจ้ภาคที่หกเนี่ย อย่างที่เซียนบอกว่าตัวเอกมันจะเป็นลูกสาว
ครับ อ่า
ของโจทาโร่นะครับผมก็คือโจลิน
ครับ เออ
อ่านะครับผมต้องบอกว่ามีไม่บ่อยนักครับที่ตัวเอกของการ์ตูนที่เป็นแบบแนวโชเนน
อ่า
อ่าแล้วจะเป็นตัวผู้หญิง
เอ้ย
เออนะครับภาคนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของอ่าโจลินที่ติดคุก
ครับ
อ่าด้วยการโดนใส่ร้าย
อ่า
อ่าและเธอก็จะต้องแบบวางแผนแหกคุกออกมา Prison Break
อ่า
เออนะครับผมโดยมีโจทาโร่มาช่วย
ครับ
เออแล้วก็แบบเฮ้ยคำสาปของดีโอสิ่งที่ดีโอคาดหวังเอาไว้วางเอาไว้
อ่า อ่า
ยังไม่จบ
โอ้โหลามปาม
โอ้โหแค่ฟังแค่นี้แบบ
ลามปามมาถึงภาคที่หกนะครับเดี๋ยวสำหรับใครไม่จะมีไหมว่าคนที่ดูคลิปนี้โดยที่แบบอาจจะไม่รู้โอเค
อ่า
แน่นอนนะครับว่าอาจารย์นะครับฮิโรฮิโกะอารากิอ่าโอเคนะครับซึ่งแกเนี่ยเป็นคนที่อัจฉริยะมากต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับเพราะแกสร้างเอ่อเรื่องของโจโจมายาวถึงภาคปัจจุบันคือภาคแปด
อารากิ อืมอืม แปดแล้วเออ
ใช่ครับแต่เรากำลังจะจบที่ซาก้าที่ภาคหกนะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่องราวนี้กันนะฮะซึ่งอาจารย์แกเขียนมาเนี่ยมาพีคในชีวิตแกเลยนั่นก็คือภาคที่สามนะครับก็คือภาคของทางโจทาโร่ที่เราเพิ่งพูดไปพระเอกโจทาโร่นะครับจะต้องต่อสู้กับคู่ปรับนั่นก็คือดิโอ
ครับ ใช่ แน่
อ่าซึ่งดิโอเนี่ยนะครับก็คือคู่ปรับตลอดกาลตั้งแต่ภาคแรกตั้งแต่โคตรเหง้าสักราชของเขาขออภัยไม่อยากจะเท้าความไปและหลังจากนั้นฮะเขาได้ตายไปแล้วหรือเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ่ะ ครับ
ตั้งแต่ภาคที่สามนะครับและหลังจากนั้นเรื่องราวยังต่อเนื่องกับผู้ใช้พลังสแตนครับความเจ๋งของเรื่องนี้เลยเรียกว่าคนเนี่ยชอบกันมากที่สุดก็คือแต่ละคนจะมีพลังสแตนหรือคล้ายๆภูตคุ้มครอง
อืม ถูก อ่า
จะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อข้อจำกัดมากมายแล้วแต่
ครับ
จะได้จากพลังนั้นมาได้จากอนุนมาธนูปากบ้างเศษหินบ้างแล้วแต่
สายเลือดบ้างเออ
แล้วแต่แต่จะมีพลังภูตคุ้มครองนั่นคือพลังสแตนครับ
ครับ
เสร็จแล้วงานนี้แน่นอนนะครับว่าก็จะมีพระเอกและผู้ร้ายสู้กันมาตลอดจนมาถึงภาคนี้ภาคที่หกและอย่างที่พี่ชาโม่บอกครับก็คือโจลีนซึ่งเป็นลูกของโจทาโร่นั่นเอง
ครับ
ติดคุกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องมาเจอกับเรื่องราวโอ้โหอันนี้ขออนุญาตถอยมาไกลๆเลย ไอ้ภาคสามเนี่ยยังดูรู้เรื่องบอกตรงๆใช่ไฟดินน้ำลม
อ่า Stand มันตรงๆเร็วใช่
ง่ายๆเร็วและดาบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้เรื่องพอสี่ปั๊บเนี่ยชักเริ่มตังหงิดแล้วสี่เนี่ยความนามธรรมเริ่มเข้ามาเยอะ
อ่า อืม
อ่าก็จะมีแบบพลังเอกเทศดึงพลังพลังความอะไรนะพลังน้ำหนักเรื่องของมิติพื้นที่
ครับ
ข้อจำกัดเริ่มเข้ามา
นอกเหนือจากพลังที่แบบเริ่มล้ำขึ้นยังมีเรื่องของการ
อ่า
อีโวของ Stand
อ่า
มีการพัฒนาร่างเราได้รู้ว่าแบบอ่ะไอเอโคมีหลายร่าง
ครับ
อ่านะครับผมหรือว่าบอสใหญ่อย่างคิระโยชิคาเงะ
อ่าคิลเลอร์ควีน
ก็ อ่าคิลเลอร์ควีนตอนแรกก็ร่างหนึ่งสักพักมีพลังใหม่เอ๊ะย้อนเวลา
อ่า <laughs> เอาแมวมาใส่
เออเอาแมวมาใส่ท้องแบบเอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูเองแต่ว่า
ครับ
มีอนิเมะหมดนะครับอ่าโอเคแล้วก็มาภาคห้าอุ้ยภาคห้านี่เกือบหลุดภาคห้านี่เริ่มหลุดแล้วนะ
อ่า ก็ มันเป็นการอีโวอีกขั้นอย่างไอ้ภาคสี่เราจะได้เห็นคิระมันเอาอะไรนะไอ้ธนูปักตัวเอง
เออ
แต่รอบเนี้ยมัน Stand เอาธนูปัก Stand
เออ
มันก็เลยกลายเป็นเรคเวียม
แล้ว อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็วุ่นวายเลยครับภาคห้าเนี่ยก็เรียกว่าฉีกเหมือนกันนะเพราะว่าตัวเอกหรือตัวหลักเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นลูก
เออ ลูกของดิโอ
ลูกของดีโอนะครับแต่เป็นพระเอกนะครับ
ครับ อืม
ร่างในฐานที่เข้าใจ
อ่า
ซึ่งภาคห้านี่ก็ถือว่ามันมากและในแอนิเมชันก็มีแต่คนชื่นชอบมากนะครับชอบเลยแล้วดี
ใช่ ภาคนี้ผู้หญิงชอบเยอะด้วย
ใช่ฮะโอ้ก็คนแหมคนภาคหล่อซะขนาดนั้น
บอยแบนด์ด้วยเออ
ก็ถูกต้องนะครับผมแล้วก็มาถึงภาคหกครับคนเลยรอคอยแต่นั่นแหละฮะก็อย่างที่บอกภาคหกเนี่ยมันมีความซับซ้อนของพลังแล้วก็มีความเข้าถึงแบบระดับ
ครับ เอางี้ต้อง
โอ้คุณกับผมนี่จีพร้อมกันเลยนะคือแบบอธิบายยังไงดีวะ
Stand หลายตัวในภาคหกเซียน
เออ
ตอนผมอ่านตอนนั้นที่แบบออกมาเป็นหนังสือใช่ไหมเราอ่านของเนชั่น
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
นั่งอ่านตอนนั้นยังหัวเกรียนเรียนมัธยม
เออโอเคเรียนมัธยมชอบอ่ะ
เอออ่านอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนคือเปิดไปเปิดกลับบ่อยมาก
<laughs> เออ
ตอนนั้นแบบมัธยมนะตอนนี้แบบพอกลับไปอ่านก็แบบโอเคพอเข้าใจบ้าง
เออ
แต่ถามว่าเฮ้ยมันมีเฉลยในนั้นไหมหลายหลายอย่างมันมี
อ่ะ ครับครับครับ
เออแต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันก็ยังหนักไปสำหรับเด็กมัธยมเออ
นะครับเพราะอาจารย์แกเริ่มเขียนพลังที่เป็นนามธรรมมากขึ้นและรวมไปถึงว่าความซับซ้อนของตัวละครโอ้แต่ว่าเจ๋งนะครับบอกตรงๆว่ามันเจ๋งจริงๆถ้าเกิดเปิดรับได้เจ๋งมากนะครับ
อ่า อืม ใช่
อ่าซึ่งในในเรื่องนะฮะมันก็มีความซับซ้อนในนั้นเยอะมากแล้วรวมไปถึงขออนุญาตจริงๆ spoil เตือนไว้ก่อนเลยนะครับขออภัยในความไม่สะดวกคือ
ครับ
spoil เตือนไว้เลยเพราะว่าเราต้องพูดถึงเรื่องนี้ฮะเพราะตอนจบของเรื่องนี้
ฮึ
มันเป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆเนี่ยงงกันไปเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ามันคือการ
reset จักรวาล
เข้าใจไหมฮะมันคือจบไปแล้วนั่นหมายความว่าตลอดมาที่สู้กันมายาวนานจนมาจบที่ภาคหก
ตั้งแต่ ตั้งแต่โจนาธานโจเซฟโจทาโร่โจซึเกะ
ใช่ครับใช่ ใช่โจลูโน่แล้วก็โจลีน
โจลูโน่แล้วก็โจลีนทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในหกภาค
ครับ
วึบ
หายไปเลยครับแล้วก็มาเริ่มจักรวาลใหม่ในภาคที่เจ็ดนั่นเองนะครับแต่ว่ามีคนหนึ่งที่หลุดรอดมาเดี๋ยวค่อยเล่า
เออ อ่า
แต่เพราะนั้นนั่นก็คือเลยทำให้แฟนๆโจโจล่าข้ามศตวรรษเนี่ยรู้สึกว่าอืมนั่นยังไงดีแล้วพอสตาร์ทภาคเจ็ดเองเนี่ยก็ส่งผลจริงๆครับมันทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปเลยพอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บยังไงก็ไม่รู้พลิกกลับมามี
ครับ
Stand อีกรอบหนึ่งแต่
ตอนแรกแบบอ่านมาดูยังไงก็ไม่มีอ่ะ
เออ
เออดูไม่มีเลย
ใช่
แต่พอโผล่มาอ้าว โผล่มาอีกแล้วครับ
ถูกต้องฮะแล้วก็อย่างที่พี่ชาโมบอกครับมันคือจักรวาลอีกอันหนึ่ง
อืม มันเหมือนโลกคู่ขนาน
ที่เล่ากันไปต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในภาคนี้ถ้าเจาะเป็นเนื้อเรื่องหรือตัวละครเลยเนี่ย
เออ ครับ อืม อ่า
โอ้โหยังไงดีอะมันหลายตัวมากอะ
ก็ เอาเราเอาอย่างนี้ไหมเทียนเราคุยกันแบบว่าทำไมภาคเนี้ยภาคหกเนี่ย
เออ เออ
เสียงถึงแตก
เออเอาสิ
Stone Ocean ส่วน Stand ชื่อ Stone Free
สโตนฟรี
เออ Stand ของโจลีนนะครับผมเป็นหินแล้วก็เป็นได้
ครับผม คือก็อันนี้ก็งงแอบงงนิดๆเหมือนกันว่าด้วยพลังของแกเนี่ยแกก็น่าจะสืบทอดมาจากทาง
อืม โจทาโร่
โจทาโร่แต่เหมือนแกไม่มีหรืออะไรสักอย่างโจทาโร่เป็นห่วงก็เลยส่งเศษหินมาแล้วก็บาดไปฮะแล้วสุดท้ายแกก็เลยได้พลังมา
ครับ อืม ครับ
เป็น Stand ที่สามารถมีพลังมาแข็งแกร่งเลย
อืม
แต่สามารถกลายตัวเองเป็นได้อะออกไปไกลๆได้แต่พลังทำลายจะไม่ค่อยมีนะครับนั่นแหละฮะก็เลยต้องหาประโยชน์จากการใช้ซึ่งแกก็หาประโยชน์ของแกได้แต่ว่าตอนนี้อ่ะมาเป็นเรื่องนี้ก่อน
ใช่ ก็อ่าสาเหตุแรกๆเลยอ่ะที่คนอ่าในณตอนนั้นนะฮะที่แบบอ่านแล้วแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะแล้วแบบอาจจะไม่ชอบไปก็คือหนึ่งเลยตัวเอกหลักเป็นผู้หญิง
อืม เออ อืม
เราอ่านมาห้าภาคใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เป็นการเหยียดเพศหรือไม่อะไรนะเออบอกไว้ก่อนเออ
อ่าอ่าอ่าแยกแยะก่อนนะแยกแยะก่อนนะอ่าอ่าอ่า
มันอาจจะมีคนไม่ชอบตรงที่ว่าเฮ้ยตัวเอกเป็นผู้หญิงเราอ่านมาห้าภาคอ่ะ
ครับ
มันคือโจโจ้ทั้งห้าที่มันผ่านมามันคือผู้ชายหมดเลย
ครับผม
โจโจ้มันมีความเท่ในรูปแบบของมันเออแต่พอมาเป็นภาคเนี้ยเอ้ยเป็นผู้หญิงว่ะ
ครับผม อืม
โอเคถึงแม้ว่าจะเป็นลูกของตัวละครไอคอนหลักๆอย่างโจทาโร่ก็ตามเออแต่ว่าแบบมันเป็นผู้หญิงคนอ่านแรกๆก็อาจจะมีแบบตะขิดตะขวงใจนิดนึงอะว่าแบบเฮ้ยแล้วภาคเนี้ยเนื้อเรื่องมันจะอะไรยังไง
ใช่ครับ ครับ
อีกอย่างคือการเดินเรื่องตัวละครหลักขอเรียกแก๊งตัวเอกแล้วกัน
อ่า
ก็เป็นแก๊งผู้หญิงอีกเออนะครับถึงแม้ว่าจะหลังๆจะมีผู้ชายมาปนด้วยอย่าง Weather Report
อ่า
เออนะครับผมแต่หลักๆอ่ะมันก็เดินเรื่องด้วยผู้หญิงมันมีอะไรนะแอร์เมสหรือเฮอร์เมส
อ่าใช่ครับ
เออมีฟูไฟเตอร์
ครับผม
แล้วก็อานาซี่หรืออานาซุย
อ่าเอมโพลิโออ่ะเด็กไอ้เจ้าหนูเออ
เออ เออเป็นเด็ก เออมันก็แบบเอ๊ะในณยุคนั้นน่ะนะครับผมมันดูแบบแปลกๆไปนิดนึง
อืม ครับ
เออบ้านเราเองก็อาจจะไม่ได้เปิดรับเรื่องแบบอ่าเพศทางเลือกหรือความหลากหลายทางเพศขนาดนั้น
ไม่ต้องยอมรับว่าแล้วตอนที่ภาคหกออกมามันยังเป็นอะไรที่แบบความหลากหลายหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะมันยังเข้ามาแบบคืออาจารย์แกใหม่มากแล้วกัน
อืม อืม อ่าใช่
ในตอนนั้นในการเขียนอ่ะเออ
ถูกล้ำจริงนะครับผมอันนี้อันนี้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้พลัง
ครับผม อ่า
Stand ในภาคหกแต่ละตัวนี่คือ <laughs> โอ้โหแบบ big brain
เออ
หัวโตเลย
คือมันเป็นนามธรรมมากๆอ่ะเออไม่ไม่ได้สู้กันมันก็แต่มันก็มีนะการสู้กันด้วยพลังอ่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีฉีกเรื่องอะไรประมาณนี้เยอะขึ้น
เออนิดนึง เออ อืม มีเลขฐานสองอีก
เอออะไรอย่างนั้นก็ว่าไป
คือ เออเพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอคนที่แบบว่ามันแค่อยากอ่านแบบว่าเฮ้ยปกติแล้วเราอ่านโจโจ้อะเราจะแบบอ่ะ Stand สองตัวมาเจอกัน
อ่าชู้กันชู้กัน
อ่าแล้วเราจะแบบเฮ้ยเราอยากแค่อยากรู้ว่าแบบมันจะชนะหรือแพ้หรือสู้กันด้วยอะไรยังไงวิธียังไง
อ่าอ่าอ่า
แต่อันเนี้ยมันจะแบบว่าเฮ้ยมันต้องมานั่งคิดหรือแบบอ่านอะไรแบบวิเคราะห์แบบเยอะหรือคิดตามมันให้ทันเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเหนื่อยเพราะฉะนั้นเลยคนแบบอาจจะแบบไม่ไหวกับ
อืม
Stand ในภาคนี้อย่างอีกตัวนึงไอ้ดราก้อนดีมอ่ะ
อืม
ที่เป็นฮวงจุ้ยมังกรอ่ะ
อ่าอ่าๆ ๆ อ๋อ เวลาจะสู้เวลาจะอะไรต้องดูอย่างเงี้ยนะ
เออคือแล้วมันแบบเอ้าตกลงเงื่อนไขมึงยังไงกันแน่วะ
เออ
เออคือเงื่อนไขในภาคหกแต่ละตัวนี่คือแบบโอ้โหอย่างโหด
เออ
แทบจะทุกตัวเลยไม่ค่อยมีตัวไหนเลยที่เฮ้ยมันต่อยกันตรงๆอ่ะมันยัดใส่กันตรงๆปล่อยพลังใส่กันตรงๆมีน้อย
แล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่แบบอะไรเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เกิดแบบความไม่
อืม
make sense บางอย่างสำหรับในฐานะแฟนนะครับอย่าว่ากันนะก็คือบางคนก็อาจจะชอบชื่นชอบตัวละครนี้บ้างทำไมมึงตายโง่จังวะอ่านี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโอ้พลังมึงขนาดนี้มึงครองจักรวาลได้เลยแต่ว่าอ้าวตายโง่ซะงั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีคำถามอะไรประมาณเนี้ยในภาคหกเนี่ยเยอะ
อ่า อืม อ่ะ เออ อ่า อืม ใช่แต่ว่า Stand เจ๋งๆก็มีนะ
มีมีไม่ไม่ Stand มันเจ๋งนะครับมันแค่แบบบางทีเราความรู้สึกของเราตายง่ายไปว่าอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นอ่าอ่าอ่าโอเคฮะ
เออ ใช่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  เอออันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าที่คนอาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ก็คือตัวร้าย
อืม
อ่าอย่างอย่างภาคแรกเราเรารู้ว่าเป็นดีโอ
ครับ
ภาคสองก็เป็นคา
อ่า
ที่แบบเป็นบุรุษเสาหินนะฮะภาคสามนี่ไม่ต้องพูดเออนะครับภาคสี่นี่แบบโอ้โหหนึ่งในตัวร้ายที่แบบว่าตายยากตายเย็นเออดูแบบมี
อ่า อ่า ใช่ครับโรคจิต
เออดูมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตเนี่ยแต่พอมาอ่ะภาคห้านี่ไม่ต้องพูดเลยโอ้โห
เอ อ โอ้โห
ระดับสุดยอดนะฮะ
ครับผม
เดียบโลอย่างพอมาภาคหกบาทหลวงพุชชี่
เออ
เป็นบาทหลวงที่อ่านตามเนื้อหาใครอ่านมาเขาจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทดีโอ
ครับ
อาจารย์แกเพิ่งมาเล่าเพิ่มเราอ่านมาห้าภาคเราไม่รู้เลยเราเห็นแบบไอดีโอเนี่ยมันแบบมันมองมนุษย์คนอื่นเป็นแบบโอ้ขยะ
เออ ใช่ครับ
tier ต่ำกว่ามันแต่แบบอ่ะพอมาภาคนี้อ้าวมึงมีเพื่อนเหรอ
ใช่ครับ เออผมคิดคล้ายๆพี่ชาโม่คือมันกลายเป็นว่าพอหลังจากที่ดีโอหายไปในภาคสามอ่ะ
อืม
แต่มันกลายเป็นเศษซากที่ดีโอสร้างไว้อ่ะมันยังมีอยู่
อืม ใช่
เช่นไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรอ่ะเมียทิ้งขว้าง
อ่า ครับ
ลูกสมุน
อืม
นู่นนั่นนี่
อืม
ที่มันไม่ได้ตายตามดีโอไป
อ่าใช่
อ่าแต่จริงๆแล้วทุกคนจริงๆแล้วตามเนื้อเรื่องอ่ะอ่าทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ตายตามดีโอไปเพราะว่าดีโอมันจะฝัง
ปรสิตอะไรมันอ่ะเออ
เอออะไรสักอย่างของมันไว้ซึ่งถ้าเกิดดีโอไปก็จะเละซึ่งนั่นแหละอะไรประมาณที่เนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเศษซากมันยังอยู่แล้วไม่อยู่ไม่พอครับตัวดีโอเองยังเหลือเศษซากมาอีกแทนที่จะระเหยหายไปกับแสงไอ้นี่
อืม อืม มันมันก็โดนแดดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ มันยังเหลือเศษซากกระดูกชิ้นหนึ่ง
เออ
ซึ่งนั่นกลายเป็นที่มาฮะที่ทำให้แน่นอนเป็นเป้าหมาย
ครับ อืม
อ่าของบาทหลวง
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเขาอย่างอย่างที่บอกไปว่าแบบเฮ้ยเราอ่านมาทั้งห้าภาคเรารู้เลยว่าดีโอมันมองมนุษย์ทุกคนต่ำต้อยแต่
อ่า อ่า
บาทหลวงพุชชี่คนเดียวคือคนที่ดีโอยอมรับให้อยู่ในแบบเสมอกับมันอะเป็นเพื่อนอะ
เหมือน เออ
มองว่าเป็นเพื่อนได้เลยหรือแบบเอาเอาตรงตอนนั้นผมอ่านมันก็แอบวายเหมือนกันจริง
<laughs> เออ
แอบวายเลยแบบนอนคุยกันแบบเอออยากไปสวรรค์เนาะ
เออ เออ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  เอ อเออเออเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
เราแบบมีความฝันร่วมกันนะมึง
ครับผม
เออคือวายวายแบบวายเลยอ่ะคือจะ
เออ เออ
คือณตอนนั้นผมอ่านผมก็รู้สึกว่าผมแม่งกลิ่นวายแรงมากแต่มันไม่ได้วายนะฮะมันไม่ได้ตรงๆอ่ะคือเฮ้ยเขามีความฝันร่วมกัน
อ่าอ่า เหมือน เหมือนอาจารย์แกคิดจาก based on ที่แกไม่ได้สนใจแล้วแบบแบบ
เออ อืม
อะไรเขาเรียกอะไรตรรกะบนโลกมนุษย์สังคมอะไรอย่างเงี้ยคือก็มองว่าเป็นตัวละครสองตัวจะรักจะชอบกันด้วยเพศเดียวกันไม่เพศเดียวกันไม่สนใจเลยนะแต่เขาเคารพซึ่งกันและกัน
อ่า ใช่ใช่ เออ
และไอ้บาทหลวงพุชชี่เนี่ยมันก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบไอ้เชี่ยเทิดทูนแบบ
ใช่
เทิดทูนดีโอแบบ
แบบผู้ชายคนนี้แหละที่แบบคนอย่างนี้แหละคือยอดคนคนอย่างนี้แหละคือแบบคนในอุดมคติ
เอ อ คือ <coughs> แล้ว
อะไรเงี้ย
แล้วบาทบาทหลวงคนนี้นี่คือแบบว่านับถือในพระเจ้าแบบจริงจังมากแต่นับถือดีโอไปมากกว่านั้นนะอธิบายไม่ถูก
เออ อ่า เออ
โอ้แล้วก็แน่นอนนะครับเขาก็เลยมีคอนเซปต์เรื่องการไปสวรรค์
ซึ่งนำมาทำจ๋าๆเลยนะฮะในในเรื่องนี้คือมันคือเป้าหมายของที่ดีโอแล้วก็บาทหลวงพุชชี่มีร่วมกัน
อ่า ครับ
และเขาจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ในภาคที่หกนี้เออ่นะครับผมจะด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆคุณอาจจะต้องไปอ่านหรือรอดูกันเอาเอง
อ่า ใช
แต่นั่นแหละจุดมุ่งหมายของเขาอะทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ไงว่า
อ่า อ่า
จริงๆแล้วมันคืออะไรวะไอ้สวรรค์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ก็อาจจะเป็นตอนจบอย่างที่พวกเรารู้ก็ได้นะครับซึ่งนั่นแหละฮะด้วยเหตุผลตามที่พี่ชาโม่บอกมาครับมันเลยเกิดเสียงแตกครับว่าจริงเหรอจะทำภาคนี้จริงๆเหรออนิเมะภาคนี้จะต้องออกมาจริงใช่ไหม
เออ อืม อืม ใช่ บางคนนี่แบบอย่างนี้เลยนะเซียนผมเห็นแบบอ่าคนที่คนแชร์กันตามโซเชียลว่าแบบภาคหกจะมาแล้วแบบบางคนนี่เม้นเลยอู้อยากดูภาคเจ็ดแล้ว
เออ อ่าอ่าอ่า อ้าว
เอาภาคเจ็ดมาเลยได้ไหม อยากห้ามอยากอยากจะไป
<laughs>
Steel Ball Run หีบหีบข้างหลังเรา
อ๋อเออ
เออนะครับ อยากไป Steel Ball Run เลยแบบขอขอข้ามภาคนี้ไปเลยได้ปะ
เออแต่ในความเป็นจริงอ่ะต้องยอมรับก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าเปิดรับจริงๆภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่สนุกใช้ได้อยู่เหมือนกัน
เอออะไรอย่างเงี้ย อืม มันมันล้ำแบบโคตรล้ำอ่ะเออ
คือคือใครอยากอ่านการ์ตูนที่แบบมีการพัฒนาการด้านทางความคิดเยอะๆ
อ่ะ
เรื่องนี้นี่คือนอกจากสู้กันมันแล้วมันยังหลุดไปแบบโอ้โหสุดๆไปเลยเพราะนั้นเอาละครับตอนนี้มาดูกันซึ่งสิ่งที่ทั้งแก๊งจะต้องเจอและจะต้องต่อสู้ด้วยกับบาทหลวงไอพุชชี่เนี่ย
ครับ ใช่ อ่ะ ครับ
เป็นสแตนที่แบบโอ้โหแบบเหลือล้ำมาก
ร่างแรกมันคือ White Snake
ครับผม
อ่างูขาว
ครับผมซึ่งสามารถที่จะดึงหรือถอดสองอย่างได้
พลัง อ่า
นั่นก็คือดิสนั่นเองนะครับคือสามารถถอดพลัง
ครับ
Stand ออกมาจากตัวคนผู้ใช้งานได้ออกมาเป็น
อืม
disc แล้วสามารถใส่กลับไปที่ใครก็ได้
ใช่
อันนี้หนึ่งก่อนครับสองคือ
ครับ
disc อีกแผ่นคือความทรงจำครับ
เออ
ซึ่งสามารถถอดความทรงจำออกมาแต่อันนี้แล้วร้ายแรงมากครับถ้าถอดออกมาปั๊บคนนี้กลายเป็นผักเลยครับก็คือจะแบบ
อ่า เหมือนเป็นไม่มีวิญญาณอ่ะ
เออเป็นร่างคนที่ไม่มีวิญญาณครับแล้วก็มีสิทธิ์ตายไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นแหละฮะก็เลยกลายเป็นว่าการดึงดิสนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โห
เออ ครับ สไตล์อีกร่างหนึ่งนะครับผมก็คือพัฒนาจาก White Snake อันนี้แบบจะพัฒนาอะไรยังไงหรือพลังมันรายละเอียดจริงๆยังไงรอดูกันเองนะ
ครับ อ่า อ่า
เราอาจจะมีจำผิดหรือจำได้ไม่หมดบ้างเพราะโอ้โหมันเยอะจริง
ครับ
ซีมูอะไรนะ
ซีมูน
ซีมูนกลายเป็นตัวเขียวๆงูลอกคราบ
ครับผม อ่า ครับผม
เออพลังนี่มันอะไรนะควบคุมแรง
อ่าควบคุมแรงโน้มถ่วง
อ่าก็เก่งเก่งเก่ง
<laughs>
แบบโอเคเก่งอ่ะเออก็
เออสู้ลำบากสู้ลำบาก
สมกับเป็นบอสดีแล้วก็ร่างสุดท้ายมันเนี่ยที่เป็นประเด็น
ใช่ฮะ อืม
Made in Heaven
ครับผม
เป็นอะไรนะไอ้ม้าสองขาแล้วก็ตัวแบบโอ้โหดีไซน์แบบ
ล้ำไปอ่ะล้ำล้ำไปเลยอ่ะล้ำไปนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออนะครับ แล้วก็พลังออกมาคือเร่งเวลาสุดท้ายคือบอสมันก็กลับมาอยู่รีโมทอีกแล้ว
ครับ เออ
เหมือนอาจารย์แกเอารีโมทมา
อ่า
แล้วก็ดูว่าปุ่มไหนมันคืออะไรแล้วก็เอาปุ่มนั้นมาเป็นพลังบอส
เออ
ของแต่ละภาคหยุดเวลาเร่งเวลาย้อนกลับไปเริ่มตอนหนึ่งตอนนั้นใหม่
เออ อ่า อ่า
ข้ามตอน
อืม
ดูไปดูล่วงหน้ากลับมาใหม่
เออ
อะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับผมก็ก็นั่นแหละฮะก็เป็นคำถามแล้วก็เป็นทั้งอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างของคนดูแต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของอาจารย์นะครับเพราะว่าแกตัดสินใจไปแล้วก็แน่นอนนะครับว่าทุกคนกลับมาเริ่มต้นใหม่หมดเลย
ครับ ครับ อืม
บางคนรู้จักกันอะไรไม่รู้จักกัน แต่ก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่ใช้ชีวิตแบบปกติสุขไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้น
อ่า ครับมีเจ้าหนูแค่คนเดียวเลยคือเอ็มโพริโอ
ไม่เออ อ่า
ที่แบบว่ามีความทรงจำของจักรวาลเก่าอยู่นั่นเองนะครับผมแค่คนเดียว
ใช่ มันเหมือนแบบอ่าเราอ่าน comic ฝรั่ง Earth หนึ่งก็คือหนึ่งถึงห้ามา
เออ
จนถึงหก
เออ
แล้ววึบพอจบหกโอ้ยไอที่เราเห็นในตอนจบภาคหกที่เอ็มบริโอมันเห็น
เออ
เพื่อนๆมันที่มันแบบรู้จักแล้วมันร้องไห้ออกมาทั้งที่แต่อีกฝั่งคือแบบมึงใครอ่ะเอออะไรเงี้ยนั่นอันนั้นอาจจะเป็น
อืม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  อ่าอ่าอ่า เออ
Earth สอง
ครับผม
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็นั่นแหละฮะ แล้วก็จบลงแบบนั้น
ครับ
ซึ่งมันก็เลยอาจจะต้องบอกตรงๆว่า saga ที่เริ่มกันมาตั้งแต่หนึ่งถึงหก
อาจจะคือเรียกได้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นเออไม่มีไม่มีความหมาย
ปิดลงตรงนี้ใช่ครับแล้วก็จบลงตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเค
ครับ
เรามาดูเหล่าเพื่อนๆบ้างฮะ ว่าแต่ละคนเขามีพลังอะไรบ้างอ่ะโจลีนบอกไปแล้ว
อ่า ใช่อีกตัวหนึ่งก็คนพูดถึงเยอะเหมือนกันก็คือ Foo Fighter
อ่ะ ครับ
อันนี้ถ้าใครดูใน Netflix ผมว่าน่าจะโดนเปลี่ยนชื่ออีกเพราะว่าอ่าอย่าง
อ่าชื่อมันจะไป
เหมือนกับวงดนตรีเออ
ใช่ครับผมก็น่าอันนี้เรียกย่อกันว่า เอฟ เอฟ
อ่า Foo Fighter
ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องจะเรียกว่า เอฟ เอฟ เลยหรือเปล่า
ครับ
ครับผมมาตามนั้นแล้วกัน
อืมเป็นอะไรนะแพลงก์ตอน
แพนตอนนะครับอ่า
เออแยกร่างได้อะ
อ่า
ยิงพลังได้ได้น้ำแล้วก็ฟื้นฟู
ใช่ ฟื้นฟูตัวเองได้ครับผมขาดน้ำก็จะขัดใจครับผมอ่าประมาณนั้นฮะ
เอออะไร ใช่ แพลงก์ตอน
แพนตอนครับผมแล้วก็จะมีอ่าตัวคีย์หลักตัวหนึ่งก็คือเจ้าหนู
เอมบริโอ
อ่าตัวนี้นี่ก็ใช้วิญญาณจากสิ่งของที่หายไปแล้ว
อืม
อ่าสามารถดึงมาได้ที่ไม่มีใครเจอเขาเพราะเขาใช้ห้องคุกพิเศษของเขา
ครับ
นะครับผมแล้วก็นั่นแหละฮะ
ห้องวี
เออซึ่งห้องวีของเขาก็จะมีเพื่อนอยู่ด้วย
ครับ
อ่าหนึ่งในนั้นก็คือเวเตอร์รีพอร์ตคนเนี้ยผมแบบ
อ่า เป็นตัวละครที่หลายหลายคนน่าจะประทับใจมากๆเพราะว่า
โอ้โห ใช่ฮะ
อ่าถ้าอ่านไปเราจะรู้ว่าเขาจริงๆแล้วเป็นอ่าฝาแฝดของบาทหลวงเอริโกพุชชี่
ครับ
อันนี้มันละครไทยเหมือนกันนะ
ครับผม
ที่อะไรนะคลอดมาแล้ว
อ่า
อะไรสักอย่างแล้วแม่ก็ไปเอาลูกขโมยลูกมาเลี้ยง
อะไรก็ไม่
เออ
ว่ากันไปนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว Weather Report เนี่ยพลังของเขาครับชนะทุกคนได้เพราะเขาควบคุมอากาศหรือดินฟ้าอากาศได้
มันควบคุมในระดับที่ว่าแบบคุมออกซิเจนได้คุมคาร์บอนคือมวลอากาศสสารอะไรของมันน่ะ
ได้ ใช่ ใช่ฮะ
มันคุมได้หมดเลย
ครับผมแล้วก็คุมในพื้นที่เป็นตารางเมตรก็ได้หรืออาจจะแบบเปิดฟ้าหรือบริเวณฟ้าอากาศจำนวนจำนวนนี้ก็ได้
ครับ เออ อืม
เท่มากหล่อมากนะครับผม
แล้วก็หมวกแบบคุณแลมโบ้
อ่าใช่ครับ อ่าแล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือโจทาโร่ที่มีบทบาทในนี้นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับโจทาโร่ก็คืออ่า
อืม อ่า สตาร์แพลตินัม
ใช่แล้วนะครับจริงๆ Stand เขาจะมีความสามารถละม้ายคล้ายกับดีโอเลยอ่าก็คือเขาจะมีความเร็วสูงมาก
เป็น Stand ที่เอาเอาจริงถ้าถ้าเทียบ stat โดยรวมแบบไม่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 วัดพลังคือน่าจะส่งส่งพลังที่สุดแล้ว
อ่า ใช่ครับแล้วเขาสามารถหยุดเวลาได้นะครับคือเขาเร็วมากจนถึงขั้นสามารถหยุดเวลาได้แต่ว่าเขาหยุดได้ไม่เท่าดีโอมั้งดีโอเนี่ยคือ
เออ ครับ อืม อ่าดีโอนานกว่า
เป็นต้นฉบับมีบางครั้งเขาก็หลุดมาว่าไม่ได้หยุดบ่อยพอไม่ได้หยุดบ่อยเนี่ยมันทำให้เหมือนกับไม่ได้ฝึกมันทำให้หยุดได้สั้นลง
เออ เอออะไรก็ไม่รู้
<laughs> ประมาณเรื่องนั้น
ก็อ่าแฮร์เมส
แฮร์เมส
จริงๆต้องอ่านแอร์เมส
อ่าใช่ครับผมโอเคฮะ
เออ หรือแอร์มิสวะเออไม่รู้
เออเฮอร์เมสอ่ะเออเออเออ
ภาษาฝรั่งเศสเออแต่มีชื่อว่าคิ
คริสใช่ฮะ
น่าจะวงดนตรีอีกแหละ
รูปร่าง เออแต่แต่รูปแต่รูปร่างเขามันไม่ใช่มันไม่มันไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นนะเป็นรูปผู้หญิงแล้วมีปากแล้วก็มีสติกเกอร์
เห็นหน้า เออ อ่า
อ่าเออครับผม
นะครับผมอะไรนะเอาสติกเกอร์ไปแปะ
แล้วก็ของจะแยกเอาชิ้นออกมาได้แต่ถ้าดึงออกของมันจะกลับมารวมเหมือนเดิมแต่อาจจะเกิดความเสียหายได้
อ่า ครับ นั่นแหละงง
<laughs> ไม่ต้องงงหรอกไอ้บ้าก็ก็แค่แปะแค่นั้นแหละเออแต่ก็นั่นแหละครับเหมือนว่ามันแปลกดีมันเท่ยิ่งเป่งเลยเรื่องเนี้ย
เออ ครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีพวกแบบอ่าตัวละครที่แบบอ่าไฟท์งงๆอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็เหล่าลูกของดีโอ
เออ อ่า อ่า
ดีโอที่โอเคถูกสร้างขึ้นมาเป็นทารกสีเขียว
เออ
อะไรวะ
<laughs> ก็นั่นแหละเออมีไอ้ไอ้นั่นด้วยไอ้อานาซี่อีกตัวหนึ่งหรือแอนาซุยเออเออ
เออ อ่าเออ
Stand เป็นอะไรนะไดเวอร์ดาว
อ่า
อ่าที่สามารถแบบว่ามุดเข้าไปอยู่ในวัตถุแล้วก็สามารถประกอบหรือสร้างโครงสร้างภายในวัตถุได้ใหม่
ครับ ใช่
นะครับผมอุ้ยเนี่ยฮะแค่ฟังดูแล้ว
ครับ ล้ำล้ำจัดเลยภาคเนี้ย
ล้ำ แต่ล้ำเนี่ยจะถ่ายทอดออกมาเป็นอนิเมะยังไงและให้ทุกคนได้ดูยังไงนี่โอ้โห
แต่แต่ผมเชื่อมือเดวิดโปรดักชันนะ
ครับผม
ผมว่าเขาน่าจะเล่าออกมาได้ได้พอให้คนรู้เรื่องอยู่อันนี้คือต้องบอกว่าตอนอันนี้เราลืมพูดไปตอนแรกจะบอกว่าตอนที่เราอ่านเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะมันไอเชิงอรรถ
อืม <laughs> อ่า
เยอะมาก
ครับผม
เชิงอรรถไม่รู้เดี๋ยวเด็กสมัยนี้ยังรู้จักคำว่าเชิงอรรถกันหรือเปล่า
อ่าอ่า
ก็คือคำอธิบายเพิ่มเติมที่มันเขาจะอยู่ตามมุมมุมหน้า
อ่าที่ดอกจันแล้วก็แบบเขียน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 ไว้อ่า
เออ เออว่าแบบไอ้นี่คืออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
เออมันมันจะมีค่อนข้างเยอะนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็อ่าอันนี้เริ่มบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับอ่าตัวโจลินเวอร์ชันอนิเมะ
ครับผม อ่า ครับ
จะเป็นคนละคนกับเวอร์ชันเกม
อ่า
โดยคนพากย์คนนี้จะมีชื่อว่าไอไฟรุสมั้งน่าจะอ่านอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
เธอเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอียิปต์
โอ้โห
โอ้ยคำว่าโจโจ้กับอียิปต์เนาะ
แน่แน่เท่มากเท่มากเท่มากนะครับผม
เข้า เออนะครับผมก็รอติดตามกันได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าวันที่จะออกฉายจริงๆคือวันไหน
อ่า ครับผม
เออแต่ว่า Netflix บ้านเราเอาโจโจ้เข้าช้ามาก
อ่าก็
เออ
ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับอาจจะด้วยบทแปลหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าด้วยเรื่องลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่ามีโจโจให้ดูครบเลยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน
ครับ อืม ใช่
Netflix นะครับอ่าก็ลองไปติดตามกันแล้วกันนะฮะก็ลองเปิดใจรับมาแต่ละภาคเลยฮะแล้วก็มาสลายด้วยกันในภาคหก
ครับ อืม ครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือจะไอ้นี่ไปแล้วก็เป็นการเข้าสู่ภาคเจ็ดที่ให้รู้ว่าแบบเฮ้ยโลกเดโจโจ้เนี่ย
เออ อ่า
มันมีโลก parallel นะมันมีโลกคู่ขนานมันมีอะไร
อ่า ใช่ครับ
ยิ่งไอ้บอสภาคเจ็ดนี่
อ่า
ยาวเหมือนกันอธิบายยาวเหมือนกัน
ก็เอาไว้เอาไว้เดี๋ยวลองดูแล้วไปติดตามกันอีกทีนะครับ
เออใครมีความคิดเห็นยังไงกับภาคหกนี้ใครแบบเฮ้ยคิดว่าเฮ้ยคนจะรับกันไหวไหมมันจะดูแล้วเสียงจะแตกตอนเหมือนตอนเวอร์ชันมังงะหรือเปล่า
ครับ อ่า
ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe และกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจะพยายามให้มีทุกวันแม้โควิดจะมาขณะนี้เออนะครับ
ครับผมโอ้ยอยู่สงกรานต์มีอยู่สงกรานต์เรายังมีอยู่
อ่ายังยังมีตุนไว้อยู่นะครับแต่ว่าคอนเทนต์ที่เป็นอาจจะเป็นแบบพวกไลฟ์สดอาจจะต้องมีงดไปอันนี้ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนด้วยนะครับผมแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ครับ
ครับ ครับ ครับ
Freestyle Friday ในวันศุกร์หน้าและศุกร์ต่อๆไปยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันช่วยกันแชร์กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อธิบายสแตนโดนขัง
อ่า
ขังคุกแล้ว
แล้วแล้วยังไง
จำจำไม่ได้
เออ
ตัวละครจำไม่ได้กูก็จำไม่ได้
<laughs> ไม่แล้วที่สำคัญมันจะมีบางตัวด้วยผมแบบเป็นเหมือนพวงกุญแจห้อยอะมึงพวงกุญแจหรือดาวเทียมไม่รู้ห้อยๆไว้ชื่อชองกาลีเอมั้งแล้วแม่งก็แบบว่าแม่งจะยิงกระสุนน่ะแล้วแบบกระสุนแม่งจะแบบว่าเลี้ยวเลี้ยวได้หรืออะไรได้ตามลมหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ เออ เอาตัว เออแล้วก็เป็นความฝัน
โอ้โหแบบเออ
ความจริงความฝันตะในฝันตะตกลงสู้จริงไม่ได้สู้สู้โอ้
เออ <laughs> นั่นแหละไปดูกัน